ติดตั้งกล่องพับกระจกมองข้างออโต้พับนะครับ LEXUS RX300 นะครับ กดล็อกครับกระจกก็จะพับเก็บให้นะครับ กดคลายล็อกกระจกก็จะกางออกนะครับ ฟังก์ชันถ้าเกิดเราใช้กุญแจล็อกก็ พับเก็บให้นะครับเวลาที่เราบิดล็อกรถนะครับนี่รถล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ คลายล็อกนะครับ ถ้าต้องการให้กระจกพับเก็บนะครับก่อนที่เราจะล็อกรถนะครับกดคลายล็อกหนึ่งครั้งครับแล้วกดล็อก ครับ ถือว่ารถล็อกนะครับกระจกจะไม่พับเก็บนะครับเป็นฟังก์ชันยกเลิกไม่ให้กล่องพับชั่วคราวนะครับ กดคลายล็อกในครั้งต่อไปนะครับ แล้วกดล็อกรถนะครับกระจกก็จะกลับมาพับเก็บอัตโนมัตินะครับ กดคลายล็อกครับ กล่องออโต้พับร้านช่างกล้าครับ